สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูวันหยุดในเมือง Karratha ของผมกันนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอกครับ ส่วนมากผมก็จะมีแวะไปที่ช็อปเพื่อซื้ออาหารมาตุนไว้ทำอาหารสำหรับวันทำงานนะครับ แต่ก็จะมีร้านคาเฟ่ที่ผมมักจะแวะมาเป็นประจำครับ ชื่อว่า Lowe's ซึ่งร้านนี้ก็ชนะรางวัล Hospitality Excellence Award ด้วยครับ ที่ร้านก็จะมีเครื่องดื่มของหวานแล้วก็อาหารมื้อหลักหลายเมนูเลย และที่ผมซื้อมาวันนี้นะครับก็คือมัทฉะลาเต้เย็น ราคาประมาณ เก้า ดอลลาร์ครับ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทไทย ก่อนที่จะออกไปซื้อของกันผมก็จะแวะมาเติมน้ำมันก่อนครับ ที่นี่จะต้องเติมน้ำมันเองนะครับ ไม่ได้มีเด็กปั๊มเหมือนที่ประเทศไทย พอเติมเสร็จก็ต้องเดินเข้าไปจ่ายตังค์ที่ข้างในครับ และที่ที่ผมมักจะแวะไปอีกที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือร้าน Asian ครับ ก็จะมีพวกของเอเชียจากหลากหลายประเทศเลยครับ พวกเครื่องเทศอินเดีย อาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่น ไทย ฟิลิปปินส์ อินโด จีน เวียดนาม อะไรพวกนี้ครับ และที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นพวกพริกแกงของหลาย ๆ ประเทศเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงแดงที่นำเข้ามาจากประเทศไทยครับ แล้วก็จะมีเครื่องต้มยำครับ อันนี้ก็จะเป็นต้มยำน้ำข้นราคา เจ็ด ดอลลาร์กับอีกแปดสิบเซนต์ครับ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทไทย แล้วก็ยังมีของที่นำเข้ามาจากประเทศไทยอีกหลาย ๆ อย่างเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาร้าของไมค์ ภิรมย์พรครับ แล้วก็มีน้ำใบย่านาง แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้แบรนด์ต่าง ๆ ก็จะมีแบรนด์ของไมค์ มีของ เอ็ม เค มีพันท้ายนรสิงห์ อันนี้ก็จะเป็นปลากระป๋องตราสามแม่ครัวครับ ผมซื้อเป็นประจำเลยเพราะว่าราคามันไม่ค่อยแรงด้วย แล้วก็ในโซนตู้แช่แข็งนะครับ ก็จะมีพวกลูกชิ้นอะไรพวกนี้ด้วย แต่วันนี้ผมอยากจะมาซื้อปลาทู เพราะว่าผมอยากจะทำน้ำพริกปลาทูกินสักหน่อยครับ แล้วก็ไหนๆผมก็ได้ถ่ายคลิปแล้ว ผมก็จะพาทุกคนไปดูจุดชมเมืองของ Karratha นะครับ บนนั้นก็จะมีป้ายบอกเล่าประวัติความเป็นมาของเมืองนี้ แล้วก็จะมีกล้องไว้ส่องดูวิวเมืองข้างบนด้วยครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถึงจุดยอดชมวิวของเมือง Karratha แล้วนะครับ จากมุมนี้ก็จะเห็นทุกส่วนของเมือง เห็น shopping center เห็นโซนบ้านคน เห็นทะเลที่อยู่ทางตอนเหนือของเมือง ซึ่งคนที่นี่บางคนเขาก็จะชอบมานั่งเล่นข้างบนนี้กันครับ เพราะว่าบรรยากาศมันค่อนข้างดีโดยเฉพาะในหน้าหนาว ข้างบนนี้ก็จะมีเป็นพวกป้ายแนะนำนู่นนี่นั่น มีกล้องส่องทางไกลเอาไว้ส่องในเมือง ซึ่งรวมๆบรรยากาศดีมากเลยครับ โดยเฉพาะในช่วงใกล้หมดหน้าหนาวอย่างตอนนี้ ป้ายอันนี้ก็จะเป็นป้ายที่จะแนะนำสถานที่ต่างๆในแต่ละจุดของเมืองนะครับ ก็จะมีพวก gas plant พวกโรงงานนู่นนั่นนี่ สถานที่ที่เป็นเหมืองอะไรประมาณนี้อะครับ แล้วผมก็จะพาไปดูป้ายที่จะเล่าถึงประวัติความเป็นมาของเมือง Karratha กันนะครับ ป้ายนี้ก็จะบอกชื่อของ Karratha นะครับ ที่เป็นชื่อพื้นเมืองที่แปลว่าดินแดนอันงดงามหรือที่ดินที่อ่อนนุ่ม ซึ่งใกล้ๆเมือง Karratha ก็ยังมีเมืองท่าที่ชื่อว่าแดมเปียอีกนะครับ ที่อยู่ห่างไปประมาณ ยี่สิบ กิโล ซึ่งต้องขับไปทางสนามบินที่เป็นที่ทำงานของผมครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ที่ออสเตรเลียก็จะมีรถมาเก็บขยะในทุกๆอาทิตย์นะครับ ในโซนที่ผมอยู่ก็จะมาเก็บในทุกวันอังคารนะครับ ผมก็จะลากถังขยะออกไปไว้ในช่วงเย็นของวันจันทร์ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของผมด้วยนะครับ อันนี้ก็หมาของเจ้าของบ้านครับ เจ้าแคชตัวเดิม เดี๋ยวไว้ถ้าผมมีเวลาว่างผมจะมาลงคลิปใหม่ๆอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณครับผม